สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wanny tarot ไพ่ยิปซีพาเพลินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป pick a card แบบสั้นๆนะคะนะกับหัวข้อที่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกับซุปตาร์นะคะหรือว่าคนมีชื่อเสียงหรือไม่นะคะนะจะเป็น pick a card นะคะ มีไพ่ให้เพื่อนๆเลือก3กองนะคะนะ การดูดวงนะคะเป็นการดูดวงแบบ random นะคะแบบสุ่มนะเพื่อนๆนะคะอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู กองแรกกันนะคะ1 2และ3นะคะ เปิดไพ่3ใบนะคะกองละ3ใบนะอันนี้กองที่2นะคะ1 2 3และ กองที่3นะคะ3ใบเหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธินะคะเลือกไพ่มา1กองนะคะ อธิษฐานว่านะคะ คุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นคนมีชื่อเสียง ไหมนะคะมีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นซุปตาร์คนมีชื่อเสียงหรือไม่นะคะนะ กองที่1กองที่2และกองที่3ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ใบแรกมานะคะก็9ดาบนะคะ5ดาบแล้วก็2เหรียญนะคะนะมองว่าสำหรับเพื่อนๆกองแรกนะคะถ้าคุณนะคะได้พบได้คุยนะคะกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะดูแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเครียดนะคะแล้วก็ความเห็นไม่ตรงกันนะคะไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะนะมองว่าคุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะสำหรับกองแรกนะ สำหรับเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะ มาถึงก็ <laughs> เหมือน5ไม้นะคะ1ไม้แล้วก็6ดาบนะคะ กองที่2นี้พอมีหวังนะคะเพราะว่า มาใบแรกนะคะค่อนข้างที่จะว่าอีลุงตุงนางนะคะคนที่มีชื่อเสียงซุปตาของเราคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นที่หมายปองของบรรดาแฟนคลับนะคะหรือว่าคนอื่นๆอีกมากมายก็คือหมายถึงว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่า คุณนะคะเป็นคนที่โชคดีนะคะที่ ได้คบกับเขานะคะนะแต่ว่าการคบครั้งนี้นะคะมันก็จะมีระยะห่างนะคะและต้องใช้ระยะเวลานะคะในการคบหานะคะค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวนะคะต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะแต่สำหรับคนกองที่2สรุปแล้วคุณมีโอกาสได้คบกับซุปตาหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงค่ะ โอเค สำหรับเพื่อนที่เลือกกองที่3นะคะ ใบแรกมานะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Swords แล้วก็ Seven of Swords สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะคุณก็มีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นซุปตาหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงได้เช่นกันนะคะแต่ว่าความรักของคุณครั้งนี้นะคะอาจจะต้องเป็นความรักที่ปิดบังนะคะเปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ได้นะคะต้องแบบหลบๆซ่อนๆนะคะเวลาไปเที่ยวไหนกันไปเดทกันอะไรอย่างนี้นะคะต้องแบบว่าแอบๆนะคะนะไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะคบกันแบบว่าหลบๆซ่อนๆนะคะนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะเขาต้องคีปลุกนะคะประมาณนี้นะคะทำให้คุณอาจจะต้องแบบสื่อสารกันผ่านออนไลน์แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะคะเวลาเจอกันก็อาจจะแบบ ต้องแบบ หลบๆซ่อนๆนะคะเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะแต่โดยรวมแล้วนะคะสรุปแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้คบกับซุปตาค่ะ